เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 นางสาวปลื้มจิตประเสรกัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ พร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมทัศนศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้หัวข้อ เที่ยวทั่วเมืองตักกศิลา โดยได้นำนักเรียนเยี่ยมชมศึกษาดูงานที่พิพิธภัณฑ์อำเภอเมืองมหาสารคาม เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของจังหวัดมหาสารคาม และเยี่ยมชมภาพยนตร์ที่แฝงไปด้วยข้อคิด เรื่ององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ Out of the Nest ที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema สาขาเสริมไทยคอมเพล็กซ์ รวมทั้งศึกษาดูงานที่ศูนย์บริการวิชาการที่ 3 จังหวัดมหาสารคาม เพื่อรับการถ่ายทอดความรู้เรื่องพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
รู้สึกสนุกมากครับ อย่างเช่นสถานที่แรกนะครับเป็นสถานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามครับได้ความรู้มากๆไม่ว่าจะเป็น เมืองของจังหวัดเราตั้งในปีศเท่าไหร่ครับแล้วก็ต่อไปนะครับคือการดูหนังครับการดูหนังเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ว่ามีแค่ตัวละครหลักกับลูกเจี๊ยบธรรมดาครับซึ่งลูกเจี๊ยบเขาได้เพิ่มอารมณ์ให้กับลูกเจี๊ยบเราต่างๆทั้ง7ด้วยครับ และอาเธอร์ก็จะเป็นผู้ปกป้องลูกเจี๊ยบครับก็เหมือนนักเรียนที่คอยช่วยเหลือคุณครูครับ
สุดท้ายไอ้พลังงาน
สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสามารถนำมาแปลงเป็นพลังงาน ที่ให้เราได้ใช้กันทุกวันนี้ได้ด้วยครับ
บ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ
ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบพิพิธภัณฑ์ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันแบบเป็นการได้รู้เกี่ยวกับมหาสารคามค่ะ
แล้ว ได้ความรู้อะไรอีก ตรงดูหนังล่ะดูหนังตัวละครที่ชอบได้ดูหนังเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบตัวละครอะไร
อาเธอร์กับลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดค่ะ เพราะว่ามีความกล้าหาญแล้วก็ฉลาดค่ะ